ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 184 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน นายชาติชายสุวรรณทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2531 รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ถึงปัจจุบัน ด้านวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ งานด้านวิชาการ งานด้านการบริหารงานบุคคล งานด้านงบประมาณ และงานด้านบริหารทั่วไป เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ และการใช้เครื่องมือนวัตกรรมที่มีการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน วางแผนดำเนินการบริหารงาน ติดต่อประสานความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน บุคคลในชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้ชุมชนและท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพของการศึกษา และมุ่งจัดการศึกษาให้ตรงกับความต้องการของชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารโดยการใช้เทคโนโลยี เพื่อการศึกษาวิชาชีพผู้บริหาร และบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ติดตาม การประเมินผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านค่ะ